สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้นะครับจะมี รำชุดใหญ่ที่ทุ่งนาลุงพลครับมาดูบรรยากาศการเตรียมงาน นะฮะของชาวบ้านนางรำที่จำปาดงกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ก่อนที่จะออกไปรำที่ทุ่งนานะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะก็จะมีนี่ฮะ อยู่บนรถไถอันนี้คือขบวนนะฮะ ที่จะเดินทางไปรำที่ทุ่งนาเนาะ นางรำสาวภูไทยโอ้เนี่ยฮะ จำปาดงแอนจำปาดงเหนือ คุณภาวินีอ๋อนี่คือสปอนเซอร์ เพื่อนนะครับ คุณภาวินี คิชิโมโตะนะฮะ
เสี่ยบอยหมูสด คนนะครับขอกราบสวัสดีครับ
นี่ฮะอันนี้คือรถไถฮะที่จะบรรทุกนางรำไปนะฮะ ที่ทุ่งนา
บอกเสี่ยบอยนะครับคิดฮอดหมูก็จะลืมคิดฮอด บอยหมูสดนะครับเนาะ
อ่ะนี่ฮะก็เป็นบรรยากาศนะฮะเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่พี่น้องรถที่จะนี่ฮะ นำขบวนไปนี่นะฮะรถ กี่ที่นั่ง8 8 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28โอ้28ที่นั่งนะครับ นี่ฮะรถขบวนนางรำนะฮะ28ที่นั่งนะ เอ้าเสียบอย
ฮะอ๋อสวัสดีครับ
ฮะ เป็นไหนบ้างไหน
ว้ายมาตั้งแต่ตี 5มาเด้อ
บ่เอาคือว่าพาลูกพาเมียไปวัด
ใส่
เจ้า
พาลูกพาเมียไปวัด
เออ
ตี 5ตื่นตั้งแต่ตี 5ไปวัดกุลคำเช้าใส่บาตรปุ๊บแล้วก็มานี่เลย
โอ
มาฮอด้นี่ประมาณจุก6 โมงกว่าๆนี่แหละ
ตี โอ้
ไปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน
อย่าพาไปพร้อมกัน
ไหนบ่อยู่นี่อยู่นี่เขาอยู่นี่เอาจัดการเลย เขาจะหาคลิปได้อยู่นี่
หาคลิปเลยบ่โอ้ คักแต่ว่า อ่านข้อความหน่อยอ่านข้อความหน่อยเออ นี่ก็เป็นบรรยากาศคุณกำลังแต่งตัวครับพี่น้อง กำลังแต่งตัวนะฮะหมองล่ำก็ยิ้มมองนี่แหละฮะมองซ้อมล่ำนะฮะมองแต่งตัวยิ้มมองนี่นะฮะ วันนี้มาได้ดูในดรีมชุดสีน้ำเงินนะครับชุดนางรำเนาะ เบิ้งเสียบอย ลำโพงชุดใหญ่ของเพิ่นไหมขอท่าได้ไหม
ฮะ
อ๋อมองปั๊บเสียงไหมอ่ะ
แม่นปั๊บแล้วก็มันแกะระบบสัมผัส
อ๋อบ่
แม่น
คือดีแท้
เฮ้ยเจ้าก็เสียกับสติ๊กเกอร์
โอ้ เตี้ย ไปแล้วว่าอยู่ ลำโพงชุดใหญ่นะทุกคน
อ๋อจะถ่ายรูปกันนะเจ้าถ่ายคลิปอ่ะจะถ่ายคลิปอยู่
โอ้ ฮะ ใช่อะเนาะ
เจ้า
เอ้าเมมโมรี่เต็มเห็นไหม
ถ่าย ไปยังไม่ได้เตรียมไปมาดู
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะ เพิ่นสิไปรับจากโมงก่อน
โอ้3 โมงพุ่นละ
3 โมงกำลังทากันอยู่มาเนี่ย อ่ะนางรำก็เริ่มทยอยมาทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมงานของเพิ่นครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังชาร์จแบตเตอรี่ลำโพงอยู่เนาะ นางรำเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่ฮะทั้งบุญทางกัน โอ้อันนี้ชุดชาร์จบ่ฮะเนี่ย
ชาร์จ
ชาร์จแบตเตอรี่นี่ใส่กับแบตเตอรี่เลย
กันไว้
โอ้กลัวไฟไม่พอกันไว้เลย
เปิดไว้ตั้งแต่เช้านู่น
โอ้
กลัวไฟไม่พอ
ไฟไม่พอ นี่คือขบวนแห่นางรำเพิ่นนะ ใช้รถไถไปออกไปทุ่งนาเลยนะฮะ เนี่ยเพิ่นก็แต่งตัวกันอยู่เนี่ยฮะทางนี้ก็ได้ นั่งรถคันนี้โอ้สุดยอดเลยรถนางรำเพิ่น
ไปข้างนอกนู่นนะว่าเราไม่ไปโอเรียบอ้อกันเรื่องคุณนี่ไป นั่งเคี้ยวแล้วกันเคี้ยวเอาโลดผมนะ
กำลังแต่งตัวกันอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ยตาย
เดี๋ยวได้เวลาประมาณ9 โมงนะฮะ จะขึ้นนี่นะฮะรถไถคันนี้รถพ่วงเนี่ยมานะฮะ ขึ้นรถไถนะฮะไปคน ไปเป็นขบวนนะฮะ เนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมกัน สุดนี้ก็กำลังมานะฮะ บางคนก็แต่งตัวมาจากบ้านนะครับ กำลังมากันนะฮะ เอาถ่ายบรรยากาศการแต่งตัวของนางรำมันจำปาดงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับเช้านี้ฮะ ก่อนออกไปทุ่งนานะครับ ด้วยรถไถคันนี้นะครับ นะกำลังเตรียมความพร้อมกัน มา นี่มาพี่มาพี่มาพี่ อันนี้ผู้ช่วยผมนะฮะ <laughs> ผู้ช่วย โอ้ ได้ผู้ช่วยนะฮะ ผู้ช่วยตากล้องนั่นเลยโอ้ เป็นยังไงถ่ายเป็นยังไงโอ้เดี๋ยวเนี่ย เราจะหมุนก็เนี่ยถอดหมุนซ้ายหมุนขวาได้เนี่ย นี่คือผู้ช่วยผมนะฮะ ถ่ายบรรยากาศนะอีกทางหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นางรำก็เริ่มทยอยมาเลยครับ วันนี้จัดเต็มแน่นอนครับทุ่งนารุ่งพลนะฮะ วันนี้ในชุดรีมสีน้ำเงินเนาะ นี่นะครับนั่งได้30 กว่าคนครับ อีก 3-4 คนอาจจะนั่งมอเตอร์ไซค์ตามคนนะ ขบวน รถนางรำนะฮะ อยู่กับการเตรียมตัวของนางรำครับพี่น้อง ออกไปรำประมาณ9 โมงเนาะ นี่ฮะรถแห่เพิ่นรถขบวนเพิ่น วันนี้ก็มีโอกาสประทายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อขอลงคลิปกันครับ